สนับสนุนโดยทาโร่อร่อยมีโปรตีนจากเนื้อปลา ช่วงนี้สนับสนุนโดยทาโร่อร่อยมีโปรตีนจากเนื้อปลา
ค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้เราอยู่กันที่บริเวณอะไรรู้ป่ะคะพี่เอียว
บริเวณอะไรคะ
ช่วงเนี้ยมันเป็นบริเวณที่น้องๆอ่ะ มันจะมานั่งเล่นกัน
โอ้มันมานั่งเล่นกันเลยนะ
ค่ะ เขาเขาเขาก็ได้เขาก็ได้ค่ะ
เขามานั่งเล่นกันใช่ไหม
คือว่าเวลาเราจัดนิทรรศการเราก็จัดกันตรงนี้ เพราะว่ามันเย็น
อ่า โอ้เย็นมาก
ค่ะ เย็นมาก
เย็นซอกเลยเย็นจนเหงื่อซอกเลยนะฮะเดี๋ยวเข้าไปหาน้องๆกันดีกว่า
โอเคค่ะ
นะครับอาป่า สวัสดีเจ้า นี่จ้า ทำอะไรกันอยู่เจ้า หลอกลวงประชาชนจริงๆเลยจ้า นะฮะหนังสือเมื่อกี้แอบดูนะฮะเขาเรียกว่ามีการห่อปกกับไม่ห่อปกด้วยนะฮะปกที่นี่ฮะไม่ใช่ปกธรรมดาเป็นปกที่แฝงไว้ด้วยความคิดสร้างสรรค์ จะดา วิชาวิทยาศาสตร์มีพระเอกสองคนยืนอยู่ด้วยฮะโอ้โหเก๋จริงๆทำไมต้องห่อปกด้วยแบบกระดาษอะไรอย่างเงี้ยล่ะคะ
ก็ประหยัดนะคะ ก็ช่วยพ่อแม่ประหยัดเงินด้วย
มันซื้อค่าปกเนาะ
ใช่
ห่อเองเลยแล้วใคร
ก็เป็นความคิดสร้างสรรค์นิดนึง
ใครเลือกลายคะเนี่ย
ต่างคนต่างเลือกค่ะ
ทำไมหนูถึงเลือกลายพระเอกสองคนตรงนี้มาล่ะคะ
เอาคนอื่นหยิบไปหมดแล้ว
อ๋อคนอื่นหยิบหมดแล้วตายแล้วแล้วหนูลูกทำไมเลือกขาวปูตินมาลูก ปูตินคือใคร
ปูก็นายกนะคะ
นั่นนั่นปูยิ่งรักลูก ปูติน ปูตินคือใคร
ไม่รู้ว่า
เออประธานาธิบดีป่ะนะครับอ่ะก็เลยเป็นความคิดสร้างสรรค์อีกหนึ่งอย่างที่แบบว่าน้องๆเอามาทำเป็นปกหนังสือกัน
เย็น เย็นมาก
จะได้ไม่ต้องเปลืองค่าปก
เย็นมาก
เก๋นะฮะเก๋ๆอย่างนี้นะฮะเรามีเกมมาให้เล่นสนไหม เออทำหน้าแบบดีดาดิสนไหมลูก
สอนค่ะ
<laughs> ชอบชอบชอบนะคะตรงนี้เนี่ยฮะตรงนี้คือมีสองห้องเรียนถูกไหมลูกมีในห้องหนึ่งยกมือ อ่าเอามือลงห้องสองยกมือสิ โอเคนะฮะจะเป็นการเล่นเกมนะฮะประชันกันระหว่างห้องหนึ่งหรือห้องสองง่ายๆครับห้องหนึ่งขอตัวแทนสองคนห้องสองขอตัวแทนอีกสองคนจัดมา
ฉันคือเพื่อนในฝันที่มีอยู่จริง
อ่าขอแนะนำตัวค่ะขอชื่อเล่นค่ะชื่อว่า
นิ้งค่ะ
นิ่งกับ
เบนค่ะ
นิ่งเบนจากห้อง
ห้องหนึ่งค่ะ
ห้องหนึ่งนะ นิ่งเบนห้องหนึ่งกับหนู
โบค่ะ
โบกระต่ายโบกระต่ายห้องสอง
กระต่ายค่ะ ค่ะ
นะคะอ่านะฮะเป็นเกมแข่งขันนะฮะระหว่างห้องหนึ่งห้องสองกับเกมที่มีชื่อว่าทาโร่ยาวยาวสาวได้สาวเอานะฮะกติกาง่ายมากฮะเราจะมีทาโร่เส้นยาวๆนะให้หนูอ่ะทีมละเส้นนะครับทีมละเส้น กติกามีอยู่ว่า ทำยังไงก็ได้ครับให้มันหายไป โดยการกินเออจะกินยังไงก็ได้นะฮะแต่ว่ากินให้มาตรฐานมันก็คือกินคนละปลายสองข้างนะฮะโดยห้ามจับ ห้ามตกนะครับอ่ะถ้าพร้อมแล้วนะฮะพี่นับสามครับใครกินหมดก่อนอย่าลืมนะฮะสิ่งสำคัญครับหมดปั๊บยกมือพึบแล้วบอกสโลแกนครับว่าทาโร่อร่อยมีโปรตีนจากเนื้อปลาถ้าพร้อมแล้วหนึ่งสองสามดูเข้าไป
เธองี่เง่าเขาจะยากลำบากและเธอรักไหม ชอบขี้เหงาขี้ใจร้อนขี้งอนเธอรับมาได้ไหม ถ้าใจน้อยน้อยก็มากน้อยยากและเธอ
เออห้องสองเร็วมาก โอ้ยอะไร ไอห้องหนึ่งมันกินมันต้องกระจิบเลยเนี่ยเงี้ยเงี้ยงอเงี้ยเออห้องสองเอาจุ๊บไหมจุ๊บไหมจุ๊บอ่ะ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  อ่ะ อ่ะอ่ะหมดยังหมดยังยกมือฟับตอบว่า สโลแกน เฮ้ยเออไม่ตอบฝั่งนู้นได้นะ
ทาโร่อร่อย
อีกทีอีกทีอะไรนะอะไรนะ
ทาโร่อร่อย ทาโร่อร่อยมีโปรตีนสูง
อ่ะผิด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 อ่ะ
ทาโร่อร่อยมีโปรตีนจากเนื้อปลา
อ่ะถูกต้องครับปรบมือหน่อย แกอะไรของแกวะ ทาโร่ทาโร่อร่อยเลย ทาโร่เลย พอตอบไปทาโร่อร่อยมีโปรตีนสูง ผิดจ้าต้องทาโร่อร่อยมีโปรตีนจากเนื้อปลานะถูกต้องนะฮะเพราะฉะนั้นผู้ชนะได้แก่ห้อง หนึ่งเลย นะฮะอันนี้ด้วยครับรับไปเลยครับ gift set จากทาโร่
Featuring กัน baby
แต่ผู้แพ้ครับผู้แพ้มานี่ก่อนเคี้ยวหมดยัง หมดแล้วนะเออนะฮะมีของรางวัลปลอบช่วยให้นะฮะอ่ะมา รับไปเลยครับ gift set จากทาโร่นะฮะเช่นเดียวกันนะครับ อ่ะยิ้มหวานนะเรายิ้มหวานยิ้มสวยสุดในโลก
แค่นั้นก็ไปกันได้แค่เธอมีใจแค่ฉันมีใจก็ไหล
นี่คือความสนุกสนานนะฮะของเกมทาโร่ยาวๆสาวได้สาวเอานะฮะต้องขอขอบคุณนะครับกับทาโร่อร่อยมีโปรตีนจากเนื้อปลา สนับสนุนโดยทาโร่อร่อยมีโปรตีนจากเนื้อปลาเอาละครับอันไหนขอเสียงหน่อย ขอเสียงอีกทีที สนุกจังเลยอ่ะขอมือหน่อย
เฮ้
ให้ด้วยเชิญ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 นะฮะเอาวันนี้นะฮะความสนุกของเราก็จบลงแล้วนะฮะสำหรับโรงเรียนที่มีชื่อว่า
งิ้วรายบุญมีรัง รังสฤษดิ์ครับ
นะครับซึ่งวันนี้นี่ก็เขาเรียกว่าได้รับการต้อนรับที่อบอุ่นจากน้องๆทุกคนอย่างที่เห็นนะฮะทุกคนน่ารักมากๆเลยนะฮะขอบคุณน้องๆทุกคนนะฮะรวมถึงขอขอบคุณคณาจารย์ด้วยนะฮะที่ให้สถานที่ถ่ายทำนะฮะขอบคุณมากๆเลยนะฮะแล้วก็แน่นอนครับว่ากิจกรรมที่เราจัดขึ้นให้นะฮะก็ขอให้น้องๆฮะทางบ้านอย่าลืมฮะใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ด้วยนะฮะเหมือนกับน้องๆที่นี่นะฮะอ่ะเอาเป็นว่าวันนี้นะฮะก่อนจากกันไปย้ำหนึ่งเรื่องนะฮะเกี่ยวกับเรื่องของเอ่อวันที่ สามสิบ มิถุนายนกับ หนึ่ง กรกฎาคมนี้นะครับอย่าลืมครับ Hi School Special นะฮะเทปพิเศษครับพาครอบครัวต่างชาตินะฮะเขาเรียกว่านานาชาติ Family นะฮะไปตะลุยที่กาญจนบุรีกันนะฮะโดยมี วี เจ โนทวัฒน์กับ วี เจ บูมนะฮะรับหน้าที่ไป take care ดูแลให้แทนพี่เหยินนั่นเองนะครับก็ติดตามแล้วกัน แล้วก็อีเมลด้วยนะฮะ highschooltv at gmail dot com ครับ เอส เอ็ม เอส สี่เจ็ดสี่เจ็ดเจ็ดเจ็ด และ เอ็ม เอ็ม เอส สี่เจ็ดสี่เจ็ดเจ็ดแปดแปด นะฮะส่งเรื่องราวของ buddy ความเป็นคู่หูคู่ซ่ามาแล้วกันนะฮะวันนี้ครับขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีด้วยครับปากกาบิ๊ก Super Easy Super Smooth Ink Think Big Think Big ทาโร่อร่อยมีโปรตีนจากเนื้อปลาจานดาวเทียมพีไซชัดล้านเปอร์เซ็นต์และดอกจันสามสามเก้าช่องทางโหลดเพลงโดนใจนะครับเอาวันนี้เวลาหมดแล้วพวกเราทั้งหมดลาไปก่อนจ้า สวัสดีครับ